สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาทำคลิปใน ห้องออกกำลังกายนะคะทุกคน ก็คือ ทำไมเราต้องออกกำลังกายใช่ไหมคะทำไมเราต้องนั่งสมาธิทำไมเราต้องจูนตัวเอง ในการที่เราจะ manifest อ่า หรือว่าการใช้กฎแรงดึงดูด ใช้จิตดลบันดาล แล้วแต่คุณจะใช้คำคำไหนนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะใช้คำไหน ทุกคำทุก อย่างที่คุณจะ manifest ใช้การ manifest มา มันก็คือการที่เราต้องมีสมาธิ อ่าคือการ จดจ่อ นะคะ มันคือการจดจ่อ จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จดจ่อกับสิ่งที่เราปรารถนาที่จะสำเร็จ จดจ่อในสิ่งที่เรา ได้ manifest ไปนะคะ ได้ขอจักรวาลไป ได้ขอพระเจ้าไป ว่าเราต้องการ การสำเร็จแบบไหน เราต้องการเรื่องเงินงานสุขภาพความรักอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เราจะต้องใช้การจดจ่อ และการจดจ่อที่ได้ผลดีที่สุดก็คือเราต้องมีสมาธินั่นเองนะคะ การออกกำลังกายก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีสมาธิ ที่ดี นะคะ เพราะว่า พอเรา ใครหลายๆคนนะคะที่ออกกำลังกายจะรู้ดีนะคะว่า เราจะเอาสมาธิของเราทั้งหมดอะค่ะ นะคะ ไปจดจ่ออยู่กับ สิ่งที่เรากำลังทำใช่ไหมคะ นะคะ อย่างโค้ชอะโค้ชจะชอบเล่นจิมบอลนะคะ เล่นจิมบอลรู้สึกว่า มันให้ มันสนุกด้วยแล้วเราจดจ่ออยู่ที่ลูกบอล จิตใจของเราอะค่ะ ใจของเรามันจะจดจ่ออยู่ที่ อ่าลูกบอลดูเหงื่อค่ะ ดูเหงื่อได้เหงื่อดีมากค่ะนะคะ เราจะจดจ่ออยู่ที่ลูกบอลเหมือนว่าเราสมาธิของเรา อ่าไปรวมไว้ที่ ฟุตบอล ลูกบอล เคลื่อนใช้จิตใช้ใจของเราเคลื่อนไปตาม ลูกบอลนะคะ มันเลยเป็นอะไรที่ การออกกำลังกายแบบใช้อุปกรณ์ และมันก็ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ในการที่ ทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ เหมือนกันค่ะ การที่เราจะ manifest เราก็ต้องจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ จดจ่อกับสิ่งที่เราได้ ได้สั่งจักรวาลลงไปว่าเราต้องการสิ่งใดว่าเราต้องปรารถนาอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคน จะได้เห็นผลไวที่สุด ก็คือการที่เรา นั่งสมาธิ ออกกำลังกายสองอย่างนี้คือโค้ชบอกเลยว่าเร็วแล้วเร็วเร็วแบบติดสปีด x คูณสิบ x คูณร้อย <laughs> จริงๆค่ะนะคือโค้ช ได้สิ่งสิ่งหลายๆสิ่งมา แล้วโค้ชก็เอาสิ่งสิ่งนั้นนะคะมาบอกต่อพวกคุณนะคะว่าโค้ชทำอะไรแล้วมันได้ผลเร็ว โค้ชทำอะไรแล้วมันได้ผลจริงโค้ชก็เอามาบอกพวกคุณต่อนะคะ ไม่ได้กักไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรทั้งนั้นค่ะนะคะ คือโค้ชจะชอบออกกำลังกาย ชอบนั่งสมาธิ นะคะแล้วก็ชอบแบบเมื่อก่อนก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่า ความที่เราเป็นคนที่เชื่อคนยากนะคะเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง คือโค้ชจะเป็นคนที่พิสูจน์ความจริงให้ได้อะค่ะโค้ชจะต้องเห็นกับตาตัวเองให้ได้โค้ชถึงจะเชื่อไงคะ โค้ชก็เลยแบบลองผิดลองถูก ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ช่างอะค่ะโค้ชจะไม่เชื่อโค้ชจะต้องเอามาลองเองนะคะแล้วโค้ชดึงดูดอะไรได้แบบหลายๆอย่างแล้วโค้ชก็เลยแบบอ๋อ ค่ะพอโค้ชอ๋อค่ะโค้ชก็เอาจุดจุดนั้นมาพัฒนาพัฒนาพัฒนาก็คือการอ่าจูนตัวเอง ทำสมาธิ และเริ่มที่จะสวดมนต์ สวดมนต์บท อะไรก็ได้ที่เรา เราศรัทธาค่ะพอเราศรัทธาเราสวดเรามีมันเหมือนว่าเรารวม รวมตัวเองบทสวดมนต์สมาธิ รวมเข้าด้วยกัน นะคะรวมเข้าด้วยกันแล้วมันทำให้เราแบบ สบายใจ พอเราสบายใจ พอเราเบานะคะ ทุกสิ่งที่เราสั่งจักรวาลออกไปอะค่ะ มันจะกลับมาเร็วมาก มันจะได้เหมือนอย่างที่เรา ออกคำสั่งไปอะค่ะ มันได้แบบนั้นเลยนะคะทุกคนมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า โค้ชก็เลยวันนี้ก็เลยแบบว่าเออ นะคะ เนี่ยร้อนด้วย <laughs> ร้อนด้วยนะคะเพราะว่าห้องนี้ไม่ได้ติดแอร์นะคะเพราะก็ออกกำลังกายแบบต้องการเอาเหงื่อต้องการเหงื่อ ต้องการแบบ ที่จะให้ร่างกายได้แบบ ตื่นตัวจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าอยู่ในห้องแอร์ มันไม่ค่อยได้เหงื่อ มันเหนื่อยมัน อาจจะทำให้ร่างกายแบบ อ่ะ ยังไงอะ แต่ สิ่งที่ต้องการก็คือเหงื่อต้องการขับเหงื่อออกมาค่ะนะคะเหมือนว่าขับของเสียออกมาจากร่างกายของเรานั่นเองนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า อ่า สดชื่นขึ้น มีพลัง มี energy จริงๆนะคะทุกคนใครที่ไม่เคยออกกำลังกายอ่ะ ลองออกดูนะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่า มันมีพลังอ่ะ มันไม่ได้หมดพลัง มันไม่ได้เหนื่อยแบบเราทำงาน เราทำงานบางทีเราเหนื่อย เราเหนื่อยแล้วเราไม่อยากทำอะไร แต่ว่าการออกกำลังกาย มันทำให้เรามี energy มันทำให้เราแบบ มีไอเดียผุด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 ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ลองดูนะคะ